แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 26 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัดบทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 แบบฝึกหัด 2.1 การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ข้อ 1 หาผลบวก ข้อ 1 413 บวก 7,316 3 บวก 6 เป็น 9 1 บวก 1 เป็น 2 4 บวก 3 เป็น 7 7 ไม่มีตัวบวกยกลงมาได้ 7,729 ข้อ 1 ตอบ 7,729 ข้อ 2 421 บวกด้วย 5,372 ทำการบวกหลักหน่วย 1 บวก 2 ได้ 3 2 บวก 7 เป็น 9 4 บวก 3 เป็น 7 5 ไม่มีตัวบวกยกลงมาได้ 5,793 ข้อ 2 ตอบ 5,793 ข้อ 3 8,250 บวก 1,035 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 3 เป็น 8 2 บวก 0 ได้ 2 8 บวก 1 เป็น 9 ข้อ 3 ตอบ 9,285 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.3 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID happylife889 ข้อ 4 812 บวกด้วย 2,160 ทำการบวกหลักหน่วย 2 บวก 0 ได้ 2 1 บวก 6 เป็น 7 8บวก1เป็น 9 2 ไม่มีตัวบวกยกลงมา ข้อ 4 ตอบ 2,972 ข้อ 5 21,261 บวก 8,532 ทำการบวกหลักหน่วย 1บวก2เป็น 3 6บวก3เป็น 9 2บวก5เป็น 7 1บวก8เป็น 9 2 ไม่มีตัวบวกยกลงมา ข้อ 5 ตอบ 29,793 ข้อ 6 5,126 บวกด้วย 92,101 ทำการบวกหลักหน่วย 6บวก1เป็น 7 2บวก0เป็น 2 1บวก1เป็น 2 5บวก2เป็น 7 9 ไม่มีตัวบวกยกลงมา ข้อ 6 ตอบ 97,227 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 26